เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกับผมแล้วช่อง The Bas Fishing on Tour นะช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผมอยู่กับมุมนี้มุมเดิมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็มารีวิวรอกอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นรอก Shimano นะฮะใครเล่น Shimano ตัวเก่าๆอยู่นะฮะก็น่าจะ สนใจรอกตัวนี้เป็นรอกสายเหยื่อเบานะครับผม นี่นะครับผม Shimano Aldebaran นะฮะผม เอ็ม จี นะครับผมตอนนี้รอบ ห้าจุดแปด นะครับผม ได้มาไม่ได้กล่องนะฮะได้มาแค่ตัวรอกเลยนะครับผมแล้วก็มี spool BFS อีกหนึ่งลูกนะครับผม เดี๋ยวผมเอามา รีวิวพร้อมๆกันกับรอกตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับผม ก็รายละเอียดจะเป็นยังไงนะสเปคจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็ มาอยู่กับ เจ้า Shimano Aldebaran MG ปี สองพันเก้า นะครับผมก็ตัวนี้นะเป็นรอกที่ ผลิตเมื่อปี สองพันเก้า แล้วก็เป็นรอกที่เบาที่สุดของ Shimano ในตอนนั้นเลยนะครับผมก็สายเหยื่อเบานะไม่ควรพลาดนะตัวนี้ตัวนี้ก็ซื้อมาไว้ใช้งานเองนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับผมมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับตัวนี้ก็มาดูร่องรอยการใช้งานก่อนเลยนะอันดับแรก
Okay.
เดี๋ยวผมชี้ให้ดูเป็นจุดๆไปนะ ผมจะบางทีกล้องมันอาจจะสะท้อนมันอาจจะมองไม่เห็นนะนี่ตรงนี้ก็จะมีรอยนะเพื่อนๆอ่านี่อาจจะมองเห็นอยู่มีรอยนะครับมีรอยขีดข้างบน รอยการใช้งานนะฮะมันปีเก่ามากๆแล้วด้วยรอกหาซื้อมือหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ มีรอยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรง ฝาข้างฝาข้างนี่ค่อนข้างหนักหน่อยนะเพื่อนๆแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่นะฮะตรงเป็นรอยอย่างนี้อ่ะข้างใน ข้างในยังสวยอยู่ ตรงนี้เป็นรอยนะเพื่อนข้างล่างก็จะเป็นรอยตามดจุดๆๆนะแต่ก็ไม่ไม่เยอะนะฮะไม่มีผลต่อการใช้งาน ฝาฝั่งนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ นี่ฮะก็ คร่าวๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆร่องรอยการใช้งาน ก็ไม่เยอะนะฮะไม่เยอะ
Okay.
นี่นะฮะ รายละเอียดภายนอกคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เอาละครับเพื่อนๆก็มาดูสเปคภายในของเจ้า Shimano Aldebaran นะฮะ เอ็ม จี ตัวนี้นะผม มาดูกันว่าเจ้า Shimano ตัวนี้นะฮะได้อะไรมาบ้างนะครับผม ก็อันดับแรกนะฮะสำหรับ gear ratio ของเจ้าตัวนี้นะผมอัตรานะฮะ รอบอยู่ที่ ห้าจุดแปด ต่อหนึ่งนะผมก็ หมุนแขนหนึ่งรอบนะฮะ spool หมุนไป ห้าจุดแปด รอบนะครับผม ก็ถือว่าเป็นรอกรอบต่ำนะครับผม เอาไว้ใช้ เคาะปลั๊กนะฮะเล่นเหยื่อใต้น้ำนะครับผมเคาะปลั๊กนะครับผม ตกกระพงนะฮะตกกระสูบนะครับผม ก็ ใช้ดีเลยนะตัวนี้ผมบอกเลยของแรหายากแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้วนะ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้ค่อนข้างเบามากๆนะเป็นรอกที่เบาที่สุดใน ปีนั้นเลยนะเพื่อนๆของทาง Shimano นะฮะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมนะผมถือเนี่ยยังรู้สึกเลยนะว่ามันเบามันเบามากๆเลยนะผม แล้วก็ได้ลูกปืนมาแปดบวกหนึ่งลูกปืนนะครับผม ลูกปืนเยอะมากนะครับผมแปดบวกหนึ่งนะครับผม ลื่นๆเลยนะครับผม นี่นะฮะความลื่น
Okay.
แล้วก็กำลังเบรกนะกำลังเบรกได้มา สี่จุดห้า กิโลนะโอ้เอาไว้เล่นกระสูบนี่เหลือๆนะเพื่อนๆเล่นนี่เวทคัน ยู แอล หน่อยนี่เล่นมันเลยนะผม ตัวรอกถือกระชับมือดีนะเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างตัวเล็กนะครับผมถือกระชับมือมากนะครับ
Okay.
แล้วก็อัตราการเก็บสายของเจ้าตัวนี้นะผมรอบ ห้าจุดแปด เนี่ยเขาจะวัดก็ต่อเมื่อ สายมันเต็ม spool นะเพื่อนๆแล้วก็หมุนหนึ่งรอบนะฮะ ก็จะเก็บได้มา ห้าสิบแปดเซนนะครับผม แขนยาวแปดสิบ แปดสิบมิลนะเพื่อนๆแปดสิบมิลแปดสิบมิลเองนะ แล้วก็อัตราการใส่สายนะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ spool นะฮะสามารถใส่สายนะพี่ ถ้า อันนี้เทียบนะฮะอันนี้คืออยู่ในไดอะแกรมเขาเลยเขาเขียนไว้ ศูนย์จุดสองแปดห้า นะฮะหน้าตัด ศูนย์จุดสองแปดห้า มิลนะเพื่อนๆมิลลิเมตรนะฮะ ได้อยู่ที่เก้าสิบเซนซึ่งถ้าตีเป็น พี อี นะ ศูนย์จุดสองแปดห้า นี่หน้าตัดจะอยู่ประมาณ พี อี สามจุดห้า นะ พี อี หนึ่ง พี อี สอง หรือ พี อี ศูนย์ ศูนย์จุดแปด นี่คือใส่ได้เยอะมากๆนะเพื่อนๆสำหรับเจ้า spool ตัวนี้นะไม่เกี่ยวกับ spool BFS นะครับผม ตัวนี้สเปคก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ โอ้เป็นรอกตีเหยื่อเบาที่หายากแล้วนะตอนนี้ มานะฮะเพื่อนๆต่อมาก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ของเขานะเพื่อนๆ ทำไมเจ้ารอกตัวนี้ทำไมถึงถึงเบาจังเลย ทำไมถึงเบาจังเลยนะฮะ รอกตัวนี้สร้างมาจาก วัสดุนะฮะมันจะมีตัว body กลางกับ body ฝาข้างนะฮะที่เป็นวัสดุเดียวกันไม่เกี่ยวกับฝาหน่วงตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุที่เรียกว่า เอ็ม จี นะฮะ หรือแมกนีเซียมอลลอยนะฮะ อันนี้ข้อมูลผิดถูกยังไงก็ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะ ใครที่รู้ จริงๆนะเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นความรู้ให้นะนะ แล้วก็เป็นความรู้ให้ใหม่ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ก็ ตัวนี้ได้เป็น body แล้วก็ body ฝั่งฝั่งแขนหมุนเนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะ ซึ่งเบาพิเศษนะเพื่อนๆ มันเบานะผม แล้วก็เฟืองเฟืองภายในเนี่ย จะเป็นเฟืองอลูมิเนียม อันนี้ผมผมไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆ แล้วก็ ผมจะบอกเลยว่า เฟืองอลูมิเนียมเนี่ยมันเบานะฮะ แต่เจ้ารอกตัวนี้ผม ผมเห็นรีวิวมาเยอะนะ ไอ้เพื่อนๆเขาก็ก็จะบอกว่า เฟืองมันค่อนข้างสึกง่ายนะเพื่อนๆ ค่อนข้างสึกง่าย ก็เราก็ควรเอาไปเล่นงานที่มันตรงประเภทนะเพื่อนๆ เอาไปตกกระสูบ เอาไปตกปลาเล็กนะฮะ เอาไปตกปลาสนากอะไรอย่างเงี้ย พวกปลาตัวเล็กๆนะฮะ เล่นงานเหยื่อเบาอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอาไป
Okay.
เอาไปตกปลาชะโด มันก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาแกะ spool ให้ดูเลยดีกว่า spool ตัวนี้ค่อนข้างลึกนะเพื่อนๆ แล้วใส่สายได้เยอะแต่ยังตีเบาได้
Okay.
นี่นะฮะ ผมค่อนข้างชอบฝาหน่วงก่อนนะเพื่อนๆ มันเท่นะ แงะตรงนี้ขึ้นมาป๊าบออกมานะนี่ฮะ แล้วก็หมุน แปะนะฮะ มันจะมีสองกิ๊กนะฮะ กิ๊กกิ๊กนะฮะ นี่ฮะ ดึงออก หมุนลงนี้นะฮะ เท่มากนะเพื่อนๆ ผมชอบมากเลย แล้วก็นี่นะ spool spool สวยมากนะเพื่อนๆ ไม่มีบุบ ไม่มีบิ่น ไม่มีรอยอะไรเลยนะเพื่อนๆ นี่นะผม เจ้า spool ตัวนี้เป็น spool เป็น spool เอส วี เอส นะครับผม เป็นของทาง Shimano นะครับ เอส วี เอส นะครับผม เป็น อ่า ระบบหน่วง หกเสา หกแกนนะฮะ ต้องว่าอย่างนี้นะฮะ ระบบหน่วงหกแกน ปรับได้หกระดับนะเพื่อนๆ เอาไปเล่นงานเหยื่อเบาเนี่ย ผมดึงแค่อันเดียวเนี่ยพอเลยเนี่ย ติ๊กเดียวเนี่ย อันเดียวนะ เปิดแค่อันเดียวนะ แล้วก็ปรับคอน spool ให้มันโยกได้นิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อยนะครับผม
Okay.
นี่นะ spool สวยมาก อันนี้ผมเคยลองเอาไปทดสอบตีกับเหยื่อปักสามกรัม ไม่ใช่สามกรัม สองจุดห้ากรัมนะเพื่อนๆ ซึ่งมันตีค่อนข้างได้ระยะเลยนะเพื่อนๆ สามสิบเมตร ยี่สิบห้าเมตรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เขาค่อนข้างทำระยะดีนะ กับเหยื่อเบาๆนะ นี่นะ ก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นวงแหวนเนี่ย เอาไว้ เอาไว้ ลากกับเม็ดลานะ เพื่อที่จะให้เม็ด เม็ดลามันลากนะตรงนี้นะ นี่นะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ เอาละครับ ต่อมาก็มาดูทีเด็ดนะฮะ ที่ติดมากับรอกมือสองนะครับผม รอกมือสองมักจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมา ส่วนมากผมจะชอบหาของแปลกนะฮะ ตัวรอกปกตินะฮะ มันซื้อมือหนึ่งมานะ จะได้ติดกล่องมาก็แค่รอกไดอะแกรมแล้วก็พวกน้ำมงน้ำมันนะฮะ accessory ของเขานะ แต่ตัวนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะ เจ้าของเก่า เจ้าของเก่าเขาซื้อ spool แยกนะ เป็น spool BFS นะครับผม เอ็ม จี สามสิบสอง มิลนะ ของ Shimano แท้ๆนะครับผม จากศูนย์ Shimano เลยนะ ซึ่ง Shimano ออกของแต่งมาให้นะฮะ ตรงรุ่นด้วยนะเพื่อนๆ ตรงรุ่นด้วยนะผม แต่ผมไม่รู้ว่า
Okay.
สามสิบสอง มิลเนี่ย ใส่กับตัวไหนได้บ้าง อันนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเซียนนะเพื่อนๆ ก็มาเปิดดูดีกว่า กับเจ้า spool BFS ตัวนี้ ได้อะไรมาบ้างนะฮะ ตัวกล่องก็จะมีไดอะแกรมนะเพื่อนๆ ไดอะแกรมของ spool นี่ก็สำคัญนะเพื่อนๆ มันสำคัญตรงไหน อ่า เดี๋ยวผมมีทีเด็ดให้ดูแล้วกันนะครับผม
Okay.
มันก็จะได้สติกเกอร์แปะสายนะ เวลาใส่สายใน spool เงี้ยเพื่อนๆ มัดสายใส่ใส่ spool ซึ่ง spool ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เจาะรูมาเหมือนเจ้าตัวนี้นะ เขาไม่ได้เจาะรูมาเหมือนเหมือนที่ลอกนะ ตัวนี้มันร้อยสายเข้าไปนะครับผม มันร้อยสายเข้าไป มัดยังไงมันก็ไม่หมุนตามนะครับผม แต่เจ้าตัวนี้ spool มันไม่ได้เจาะสายมา ซึ่งผิวมันลื่นนะเพื่อนๆ เวลาเรามัดสายเข้า spool เนี่ย มันอาจบางคนมัดสายไม่เป็น หรือมัดมัดสายไม่ค่อยแน่นเนาะ spool แบบรอกมันจะเบรกไม่อยู่นะเพื่อนๆ สายมันจะหมุนตาม spool หยุดนะเพื่อนๆ แต่แต่สายมันหมุนแบบเนี้ย หมุนตามได้นะผม ก็จะใช้สติกเกอร์ตัวนี้แปะข้างในทับอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ
Okay.
อ่ะ มาดูไดอะแกรมของเขาหน่อย เปิดดูบ้างนะเพื่อนๆ ไดอะแกรม อันนี้ของเป็นของ spool นะ ของ spool นี่นะ วิธีเปิดปิด เปิดปิดหน่วงเม็ดลานะ อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่น เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะอ่านไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้าแปล translate เข้าใจนะครับผม นี่นะผมมาดูเจ้าตัว spool กันนะฮะ เป็น spool BFS สามสิบสอง มิลนะผม เป็น spool ตื้นนะฮะ มีหน่วงหกแกน ซึ่งเจ้า spool ตัวนี้มีทีเด็ดตรงไหนล่ะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะผม เม็ดหน่วงมันจะมีสามสีนะฮะ เม็ดหน่วงมันจะมีสามสี ซึ่งมันสามสีเนี่ย แต่ละสี น้ำหนักมันไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ น้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน ซึ่งหมายความว่าเจ้า spool ตัวนี้สามารถไล่เม็ดหน่วงได้ อ่า มีลูกเล่นนะครับผม ไล่เม็ดหน่วงได้ ไล่ ไล่น้ำหนักเม็ดหน่วงได้นะ นี่นะเม็ด แล้วก็อยู่ในนี้ยังมีอีกนะผม เม็ดหน่วง spare นะฮะ เม็ดหน่วง สามสี สามสีที่อยู่ติดกับ spool เลยมีสีใสๆนะฮะ แล้วก็ สีออกเทาๆแล้วก็ออกสีออกดำนะฮะ มีสามสีนะฮะซึ่งน้ำหนักมันต่างกันนะเพื่อนๆเราสามารถเอาไป ไล่ให้มันเข้าเข้ากับเหยื่อที่เราจะเล่นกับประเภทของปลาที่เราจะตกนะฮะกับเหยื่อที่ ที่เราจะแคสนะเพื่อนๆมันสามารถไล่ได้นะเพื่อนๆทีเด็ดนะครับผม ก็สำหรับเจ้าสปูนตัวนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผม เอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเจ้า Shimano Aldebaran MG สองพันเก้า ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นรอกตีเหยื่อเบาที่ดีนะผมว่า ผมไม่ได้ ข้อดีข้อเสียอะไรผมก็บอกไปแล้วผมไม่ได้อวยค่ายไหนทั้งนั้นนะผมชอบผมอยากได้ผมเลยซื้อมานะเพื่อนๆแต่บางทีรอกมันเยอะเกินไปผมก็อยาก
Okay.
จะแบ่งปันให้เพื่อนๆบ้างนะครับผม อาจจะเป็น สื่อกระจายรอกให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับผม ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆถือว่าโอเครอยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะผม รอกว่าทีเด็ดแล้วนะฮะ ทีเด็ดเพราะอะไรนะผมมันเป็นรอก ตีเหยื่อเบาที่เบาที่สุดในณตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้หายากแล้วเพราะว่ามันเลิกผลิตไปแล้วนะ ค่อนข้างหายากแล้วนะผม ประเด็นทีเด็ดมันไม่ได้มีแค่ตัวรอกนะมันมีเจ้านี่มาด้วยนะผมเป็นสปูน BFS นะผมสามสิบสองมิลของ Shimano แท้ๆนะเบิกศูนย์นะครับผม ซึ่งฟังก์ชันของเขานี่ก็คือ ไล่เม็ดลาได้นะผมให้มันเข้ากับเหยื่อให้มันเข้ากับปลาที่เราจะเอาไปเล่นนะฮะให้มันเข้ากับการแคสเหยื่อของเรานะเพื่อน
Okay.
ซึ่งมันเบิกศูนย์นี่แพงนะเพื่อนๆ <laughs> ผมบอกเลยว่าแพงนะแล้วมันได้ติดกับตัวรอกมาอย่างนี้นะ ก็สำหรับเจ้ารอกตัวนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผมทางช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะครับผมเพจ Facebook ก็ ลงผลงานแล้วก็ ลงช่องทางการปล่อยรอกพวกนี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทาง YouTube นะเพื่อนๆก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ก็สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โย